ษหลายคดี ชายคนนี้เคยมีทั้งชื่อเสียง เงิน และลูกน้องมากมาย แต่สุดท้าย กลายเป็นผู้ต้องหาที่ทำให้ตำรวจทั้งประเทศต้องออกล่านานนับเดือน นี่คือเรื่องจริงของเสี่ยแป้งนาโนดหรือชวลิตทองด้วง นักโทษคดีร้ายแรงจากพัทลุง ผู้หลบหนีจากโรงพยาบาลอย่างอุกอาจจนทั้งประเทศต้องจับตา เสี่ยแป้งเป็นชาวตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เจ้าของอู่ซ่อมรถชื่อดังที่คนในพื้นที่รู้จักกันดี พูดเพราะใจถึงและมีลูกน้องมากมาย แต่ลูกน้องหลายคนกลับพัวพันกับยาเสพติดและอาวุธปืน เขาไม่ได้เป็นแค่ช่างซ่อมรถ แต่คือนักเลงท้องถิ่นที่มีอิทธิพลในพัทลุง ชื่อของเขาปรากฏในแฟ้มคดีตั้งแต่ปี 2550 เริ่มจากคดีฆ่าผู้อื่น และครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน ปีต่อมาพยายามฆ่าสองคดีซ้อน ตามด้วยคดีพกพาอาวุธสงคราม บุกรุกกลางคืน และคดีฆ่าคนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2562 เขาถูกตัดสินจำคุกในคดีพยายามฆ่าตำรวจภาค 8 รวมแล้วมีคดีทั้งหมดกว่า 11 คดี และคดีใหญ่ที่สุด คือการปล้นผู้ต้องหาจากมือตำรวจสืบสวนภาค 8 กลางปฏิบัติการจับคดียาเสพติด มีการยิงต่อสู้จนตำรวจบาดเจ็บ ศาลพิพากษาจำคุก 20 ปี 6 เดือน คืนนั้น วันที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลาประมาณเที่ยงคืน 6 นาที เจ้าหน้าที่เรือนจำนำตัวเสี่ยแป้งไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช เพื่อรักษาทันตกรรมตามนัดของแพทย์ อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สองนาย แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น กล้องวงจรปิดจับภาพขณะเสี่ยแป้งเดินออกจากตึกอายุรกรรม ชั้น 6 ของโรงพยาบาลอย่างใจเย็น ก่อนลงลิฟต์และหายไปในความมืด ไม่มีตรวน ไม่มีโซ่ เพราะเขาสะเดาะออกได้ก่อนหนี โดยใช้กุญแจที่ได้รับจากผู้ร่วมขบวนการ ซึ่งเตรียมไว้ล่วงหน้า หลักฐานจากกล้องวงจรปิดยืนยันว่า เขาเดินออกไปโดยไม่มีเครื่องพันธนาการใด ๆ การสอบสวนภายหลังพบว่า มีผู้ช่วยเหลือทั้งจากภายนอกและเจ้าหน้าที่ภายใน และที่สำคัญ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แจ้งตำรวจช้ากว่า 3 ชั่วโมง หลังผู้ต้องหาหลบหนีไปแล้ว เหตุนี้เองจึงนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นอกจากต้องการอิสรภาพ เสี่ยแป้งยังเคยเผยแพร่คลิปวิดีโอในเดือนพฤศจิกายน 2666 อ้างว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดี และอยากออกมาพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง คลิปนั้นกลายเป็นประเด็นใหญ่ในสังคม เพราะมันทำให้คนตั้งคำถามว่า นี่คือการหนีหรือการท้าทายระบบยุติธรรมไทยกันแน่ หลังเหตุการณ์หลบหนี ตำรวจ ทหาร และหน่วยพิเศษกว่า 300 นาย ระดมกำลังขึ้นเทือกเขาบรรทัด ไล่ล่าต่อเนื่องหลายสัปดาห์ จนวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 มีข่าวลือแพร่สะพัดว่า เสี่ยแป้งถูกวิสามัญแต่สุดท้ายไม่ใช่ความจริง รายงานระบุว่า หมาเห่าเตือนก่อนการปะทะ เสี่ยแป้งยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่แล้วหนีเข้าป่าได้อีก พื้นที่เต็มไปด้วยป่าทึบ ฝนตกหนัก และสภาพอากาศโหดร้าย เจ้าหน้าที่ต้องถอนกำลังกลับ แต่ยังไม่ยุติภารกิจ เพราะเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ปลายเดือนธันวาคม 2666 มีคลิปชายหน้าคล้ายเสี่ยแป้ง ยืนข้างรั้วลวดหนามชายแดน ภาพนั้นกลายเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาหลบหนีออกนอกประเทศได้แล้ว ตำรวจไทยจึงประสานอินเตอร์โพลและขอความร่วมมือจากทางการมาเลเซียและอินโดนีเซีย เพื่อออกหมายแดงติดตามตัว กระทั่งวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินโพสต์ผ่าน X ประกาศว่า จับได้แล้ว เสี่ยแป้งนาโนด เบื้องหลังการจับกุมเกิดจากการประสานงานของพลตำรวจทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก อดีตปลัดกลาโหม ซึ่งใช้เครือข่ายทางการทหารในอินโดนีเซียช่วยติดตาม จนสามารถนำผู้ต้องหากลับประเทศไทยได้สำเร็จ จากเจ้าของอู่ซ่อมรถ สู่ผู้ต้องขังตลอดชีวิต จากคนที่พูดจาดี สู่ผู้หลบหนีที่ทำให้ตำรวจทั้งประเทศต้องออกล่า คดีนี้ไม่ใช่แค่การแหกคุก แต่มันคือบทเรียนใหญ่ของระบบยุติธรรมไทย ที่ทำให้ทั้งสังคมตั้งคำถาม ว่าช่องโหว่แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ปมสังหารแกะรอยล่า มือปืนหน่วยซิล
ไปดูอีกหนึ่งคดีนะคะ ก็เป็นการเร่งคลี่คลายของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจนะคะ ใช้ปืน M16 บุกยิงอดีตรองนายกอบจ.นครศรีธรรมราช เสียชีวิตคาที่ขณะที่กำลังอาบน้ำให้วัวชนค่ะ
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปย้อนรอยคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่แทบจะไร้เบาะแส ไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีประจักษ์พยาน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและไหวพริบของชุดสืบสวน จึงนำไปสู่การเปิดโปงฆาตกรตัวจริงได้สำเร็จ นี่คือคดีสังหารอดีตรองนายกอบจ.นครศรีธรรมราช และเบื้องหลังการคลี่คลายคือบทบาทสำคัญของพันตำรวจเอกภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ยศในขณะนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2560 เวลาประมาณ 7:08 นาทีเกิดเหตุสุดช็อกที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายอนันต์คลังจันทร์ อายุ 52 ปี อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเสียชีวิตอย่างอุกอาจบริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอชะอวด การเสียชีวิตของนักการเมืองท้องถิ่นคนสำคัญ สร้างความตื่นตระหนกและคำถามมากมายว่าใครคือผู้บงการ และเหตุจูงใจคืออะไรกันแน่ คดีนี้ถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง เพราะในที่เกิดเหตุไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีกล้องวงจรปิดที่จะช่วยคลี่คลายเงื่อนงำได้เลย แต่พันตำรวจเอกภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ผู้กำกับการ 5 กองปราบปราม ยศและตำแหน่งขณะนั้น ไม่ย่อท้อ ท่านพร้อมด้วยชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่เกิดเหตุทันที พวกเขาไม่ได้อาศัยเพียงแค่หลักฐานทางกายภาพ แต่ใช้การเดินเท้าแกะรอยจากที่เกิดเหตุ และสอบถามพยานแวดล้อมในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างละเอียดลึกซึ้ง ด้วยประสบการณ์และความมุ่งมั่นของพันตำรวจเอกภูมินทร์ทำให้คดีที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก กลับเริ่มมีแสงสว่าง จากเบาะแสเริ่มต้นศาลได้อนุมัติหมายจับนายชวลิตทองด้วง ในข้อหาร่วมกันฆ่า และพันตำรวจเอกภูมินทร์ก็ได้จับกุมตัวนายชวลิตไว้ได้ แต่จากการซักถามปากคำอย่างละเอียด โดยพันตำรวจเอกภูมินทร์ท่านพบพิรุธและวิเคราะห์ได้ว่านายชวลิตไม่น่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ด้วยความยุติธรรมและรอบคอบพันตำรวจเอกภูมินทร์จึงได้จัดทำรายงานข้อเท็จจริงไปยังสถานีตำรวจภูธรชะอวด เพื่อพิจารณาถอนหมายจับ ซึ่งภายหลังศาลได้พิจารณาถอนหมายจับของนายชวลิตจริง ๆ นี่คือไหวพริบและความถูกต้องในการทำงาน และจากการสืบสวนต่ออย่างไม่ลดละ ในที่สุดก็พบฆาตกรตัวจริงศาลได้อนุมัติหมายจับนายสหัสพัฒน์พล ซึ่งรับราชการเป็นหน่วยซิลในข้อหาร่วมกันฆ่า โดยพันตำรวจเอกภูมินทร์ได้นำกำลังเข้าทำการจับกุมตัวนายสหัสพัฒน์พลไว้ได้ จากการซักถามปากคำโดยพันตำรวจเอกภูมินทร์อย่างเข้มข้นทำให้นายสหัสพัฒน์พลไม่สามารถปฏิเสธได้ และให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่า เป็นมือปืนยิงนายอนันต์ผู้ตายในคดีนี้จริง นี่คือความสำเร็จอันโดดเด่นของพันตำรวจเอกภูมินทร์และทีมงาน ในการคลี่คลายคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อน ไร้พยานและเกือบจะจับผิดคนได้สำเร็จ เป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น ความละเอียดรอบคอบ และศักยภาพของตำรวจไทยในการนำความยุติธรรมกลับคืนสู่สังคมและครอบครัวของผู้เสียชีวิต